บ่มีดอกกุหลาบราคาแพง มีแต่ดอกผักขะแยงไว้ให้ ใส่แกงหน่อไม้
สิมาตอบคำถามพี่น้องเนาะที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนถามเข้ามาเนาะ ว่าสรุปแล้วนะน้องดรีม เฮ็ดหัวแล้วสิสร้างเรือนหอบ่สิสร้างเรือนหอ
ดอกเด้อน้อง
อืมหามเหลืองน่ะ
เอ้ยสีสุกแล้วสีสุกแล้ว ทั้งเหลืองทั้งดำนะพี่น้อง ก็ขึ้นสี่ก่อนประมาณจักเส้นวะ สี่สิบอ่ะห้าสิบ ฮะ แปดสิบปุ่นมาสี่ก่อนนะ โอ้คนละเศร้าวะพี่น้อง ก็ ตำคุงพี่น้องใส่มะกอคือเก่า สมพักเสียนกินแล้วก็พอขึ้น ไปกับปลาเผากับเสียบเอ็น
เป็นก็เป็นก็ผ้าก็มีเท่านี้เหรอเนาะ บ่หายืมลูก
สบายดี จับปะ
ปลาตัว
สบายดีป้ากับสบายดีได้พี่น้องสบายดียังเที่ยงแล้วตอนนี้ก็
ปลาบ่ใหญ่ปานใดวะ
ถ้าแหละเที่ยงพี่น้องเกือบเที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงกลัวน้อยหนึ่งเนาะยิมก็ได้เช็ดเมนูอาหารเที่ยงไว้ให้สร้างเห็ดหัวเนาะ นั่นก็คือแทนน้ำแทน ปลาเผาพี่น้องอันนี้นะดิมบ่ได้ไปตลาดเองเนาะคือซื้อในห้างเขาเจ้าตัวละเก้าพันกีบ เก้าพันกีบประมาณเจ็ดสิบบาทพี่น้องตัวหนึ่ง กิบกะสิมาเอือบเกลืออะไรกะสิมาเผาอะไรกะสิตำมะฮุงสิซื้อหรือสิตำเองไหม
ซื้อ
ซื้อเอาเนาะพี่น้องเพราะว่า มะฮุงบ่มีเฮือนดีก็มะฮุงมันบ่มีเนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อในห้างเดี๋ยวสิเผาเอาเนาะพี่น้องเนาะ จะว่าแห้งปวดจังเลย
แห้งก็พังเหอะก็ปีนไว้
เห็นไหมพี่น้อง เอาถึงที่
ไฟแห้งก็นานสุก
ไฟแห้งกับด้านซุปมีแต่ไหม
<laughs> แต่ไหมก่อน
แน่นอนพี่น้องเวลาเราปีงย่างเห็ดไฟแห้งกับมีแต่ไหมก่อนหั่นแหละ เขาก็เอาในห้องไว้เองเขาเรียกเขาอย่างนี้ เออ เออ อันเด็ก ห้องสีสูงๆเลย จักหน่อยนะจ๊ะ จักหน่อยพี่น้องตอนนี้นะรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปแล้วเอาทานออกก่อน
เดี๋ยวว่างหัน เอาทานออกก่อน
แรงเกินไปจ้ะ
ปีนดู มันโคตรนะ อืมหามเหลืองนะ
เอ้ย
เอเริ่มแล้ว
โอละน้องน้อง
เอาหอยน้อยหนึ่ง
น้องมันทุกข์มันยากบ่สมกับอาย กาดำผู้ให้มันบ่สมผม บ่ได้เข้าผ้าขวัญดังใจประสงค์ ป้อนไข่หน่วยดอกเด้ออาย เป็นบ่าฟังเพลงนี้พี่น้องม่วนมวน สองวันสองล้านวิว
จะเพิ่มได้เพลงสีดังเนาะ
ตัดแล้วอ๋อ
เอ๊ะ
แล้วอ๋อ ป้อนไข่หน่วยดอกเด้ออาย มื่อนี้เผาเองนะพี่น้องแสบก็ซื้อมา พี่น้องสีสุกแล้วสีสุกแล้ว ทั้งเหลืองทั้งดำนะพี่น้อง <laughs> สีมือการย่างปลาเผาปลาพี่น้องตอนนี้ดีมกับมาห่อแล้วเนาะซื้อของกินตำบักหุ่งอีกแล้วกับเสียบเอ็นแล้วกับเผาปลาปลาเผาตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนกอเนาะพี่น้องกอจ้ากอด้านนี้ก็เนาะเพราะว่าเทข้านเมื่อวานนี้ตอนแรงแล้วก็อ๋อไม้ข้านออกคันเดข้านก็คือเทเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ที่มันเข้าเพิ่มเข้าหกล็อก
วางเสากับเทเนาะอันนี้นะเทแต่เมื่อวานนี้อันนี้หลอกออกมาเรียบร้อยไปโดนกำลังกออยู่กอขึ้นจะก่อนพอ
ว่าสามสี่ก่อน
กอขึ้นประมาณสามสี่ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวบจอยแล้วคดเล็กอยู่คดเล็กคดเล็กไปดอนกออยู่นะตอนนี้กอขึ้นประมาณสี่ก่อนเฮ้ยโชคดี
โอเคจะไปกวนเขา
<laughs> ให้น้อยกินข้าวสี่ก่อนพี่น้องกำลังกอก็ขึ้นสี่ก่อนประมาณจักเส้นวะสี่สิบวะห้าสิบ
สิบ
ฮะ
แปดสิบ
แปดสิบปุ่นมาสี่ก่อนนะ
เนี่ยคนละเช้า
โอ้คนละเศร้าวะพี่น้องก็ขึ้นแปดสิบเส้นเฮ้ยเตรียมอย่าหายน้องก็ขึ้นแปดสิบเส้นผู้หัวมันน้ำมีเหลืองพุ่นเป็นน้ำไม่เหลืองพุ่นเห็นอะไปเจอแล้วคดเล็กอยู่คดเล็กอยู่โซอยากกินข้าวแล้วจะน้อยจะน้อยกำลังกำลัง <coughs> กำลังกำลังกำลัง <coughs> เดี๋ยวค่ะก็ขึ้นแปดสิบเซน
แม่ไปเชียวแม่
ตีต่างออกมาต่างโศกออกนี่ปูน
อ่ะหาล้างมือนะ
ไม่กินข้าว ตำหุงพี่น้องใส่มะกอกคือเก่า สมพักเสียนกินแล้วก็พอขึ้น ไปกับปลาเผากับเสียบเอ็นแมงวันกับยางน้ำอะไรก็มีอันนี้ แล้วมันมีมีห่อเหมียงได้ไหมเนี่ยห่อเหมียงก็มี
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ ตำหุ่งตุ้มเฮา
ตำหุงอีกแล้วนะ
อ่ะไหวไหม
ตำหุ่งแหละมื้อนี้นะ
ไหวไหม
กับป้า
อ่ะแค่นั้น
ป้าปิ้งนี่แหละ
ปลาเผา
อ่าทำมือแตก
อืม
โย้ย
มาไม่รีบให้กินบ่ ทายถ้ำนี่โอ้ลืมไป
จะน่าสิกินน้ำลัง ท้ายทำอยู่จอแล้ว
ทายถ้ำกล่องวิดีโออยู่
ว่าเอาไปอย่างแห้ง
ท้ายทำ
เอาเขาบอกว่าทายถ้ำทาย
ข้าว
ว่าท้ายว่าท้ายทำละคร
วิดีโอ ทายถ้ำละครเนี่ย
ถ่ายทำละคร
อ่าโต
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อเมื่อสุขุสุคน
ละครยูทูบกับทุกกันเนี่ย
เขาเด้อ
มาจอยมาจอยค้างไหวโฉกใต้มา
โชคอยู่หันก้อนลากินแล้วว่างกินนี่ อีแม่ให้กินแล้วพี่น้อง
อืมตายอย่างมันนะ
เมื่อวานกินส้มตำเมื่อนี้กินตำส้ม
ถ้าผมมีอีโจก็ตายแล้ว
เนาะส้ม
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
ตามใส่
แซ่บอยู่นะ
เอ้ย
ขาไป
สมตำ
อืมเพชรเนี่ย
ใส่มะกอก
ตำหุ่งแซ่บอยู่
ซื้อเอาพี่น้องนะสามสิบบาทได้ ปลากะเจ็ดสิบ แต่ว่ามะพร้าวเอง
ไม่ไหวตาไหวสาดรถ
เขาเด้อ
ตาเร่งรถ
กูเลย
ไปนานบ่
กินข้าวเด้อพี่น้อง ก็กินกินข้าว พี่น้องว่าคลิปใดก็เห็นแต่กินข้าวนะพี่น้อง
เป็นยุดก่อนแต่กูอ่ะมือเท่หาเพิ่นมาซอย มาเพิ่นมาเจ๊กูเป็น
ว่าสิสอนดอกเอาเอา
ไม่แรงมันจะเป็นยังไงเนาะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง ตำคงอีกแล้ว
วันนี้กินข้าวได้
ฮะ
มันเสียมันแรงเสีย
อืมมันให้สมกัน
ไม่อยากพูดเรื่อง
ว่าเรื่องกับรถตำแบะว่า ไปเมืองก็ไปพัว
บอกอยู่ว่าคำบ่ต้องไปเหรอ
เออไปไปหาเงินตลาดหน่อย
อืม เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวค่ำใหญ่ๆเลย
ในร้านแล้วมันแค่เริ่มอยู่
ค่ำทำนี่เนาะสั่งปั่นนี่เนาะ
อันนี้นะสมพักเสียนกินแล้วก็คอขึ้นได้ถ้าคนมาถึง เพราะว่ามันผ่านการดอง
สมพักเสียนน่ะพี่กระเพาะกลัวหมูเขาว่านะผักกาดยังบ่ทอพัก
ดอง
อืมไงเนาะคนไปโลกกระเพาะเนาะ
เสียน
ไปแซ่บก็โม้มาแล้วเสีย
แบบพื้นบ้านนะเนาะ
ประกาศสมมติว่าเนี่ยบอกบอกตัวนี้
อืม
พี่น้องพาชมบรรยากาศทงไฮทงหน้า อันนี้ก็แถวหน้าเขาจะหน้าแคมบานเนาะ ไอ้ทางมันย่างอันนะเพื่อนเขาจะเอากับไก่เหลือบออกมาแล้วเนาะ บรรยากาศได้ทางดีๆไปใส่กลับ <laughs> บ่ได้สะเดี๋ยวนุกขี้ไก่ตัวหนึ่งนู่นนู่นสิ่งหน่อย อันนี้ก็ดินพญาพิมพ์หมดแหละที่ว่าเราขายให้ดีมเนาะ เออที่ว่าอันเจ้าเดียวที่ว่าเรากับที่เราขายให้ดีมตัวนั้น นาละลายเติบถามมันคอสถือตอนทั้งหลังก็พอดี เห็ดน้องซาเห็ดยังได้นะพี่น้องให้เนี่ย อันนี้เพิ่นอยู่เป็นปีหน้าปีหน้าบัดมีเงินมีคำถ้าเราอยากขายกะ คอยต่อเติมออกไปเนาะพี่น้องตัวในห้างกะ เป็นหน้าทางอ่ะ ดอกผักขะแยง หอมผักขะแยงผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ บ่มีดอกผักขะแยงเออบ่มีดอกกุหลาบราคาแพงมีแต่ดอกผักขะแยงไว้ให้ ใส่แกงหน่อไม้ เมื่อนี้นะพี่น้องอันแบบว่าบ่ล่มปันไดเนาะ บ่ล่มปันไดเลยกระแดดแบบมันบ่หนาวปันไดนะ อันนี้อยู่กลางทุ่งนา
มันสูงเลยดิมันต่ำนี่
มันต่ำไปทางนี้นะ
อืมหูข้านนี่ ดินต่ำ เขาก็เอา แปะแบบมันได้เอา ดินบล็อกกันเฮ็ดตั้งไปเลยนะให้ก่อนหนึ่ง
อืม
เมื่อเขาสิ สะเอาดินเข้ามาแล้วก็
ทางนี้มันต่ำเลยเนาะ
ห้องนี้ห้องดินบล็อก ห้องดินบล็อกก่อนหนึ่งแล้วก็ ตีแบบเขาเทลงเลยหัน
อืม
ผมใช้กันมันไหนเลย
ซื้อจืดพี่น้องสร้างนะเบิ่งเด้อ โอ้ ตื่น ซื้อจืดอยู่อะ เลี้ยง
ว้า
ซื้อจืดไหมจ๊ะ ไปนี่เดี๋ยว พี่น้องเอ้ยอันคอยเฮ็ดไปที่ละขั้นตอนพอใหม่แบบมันกับบ่หลายคนหนึ่งคดเล็กคนหนึ่งกะ สมมุติว่าตอนแรกกะเทตอนเช้าอันแก้แบบออก แล้วกะกอไม่ใช่ดอนกอเนาะ เขาจะเอามาซอย
เทไปแล้วเทแล้ว ตอนแรกถ้ามันหมังมันน่ะ
ได้เทหัวนี้แล้ว
เอาแกแบบมากก็ตัวแบบมันเดียว
จังหน่อยกะ เท ก็เฮือดำผู้ เด็ดเทนี่คนเล็กหัวนี่ เล็กนี่พี่น้องถามว่าคันมันมีหูบ่ อันเสาน่ะมีหูเนาะพี่น้องเขาจะเฮ็ดหูมาให้เรียบร้อย เฮ็ดหูมาให้เรียบร้อยมีแต่เขาสอดเล็กใส่เลย ประมาณนี้เด้ สอดเล็กใส่เลย ประมาณนี้ ตัวนี้เทได้แล้ว จังหน่อยกะแกะโอ้มันกระเบือขึ้นงามแต่ มันกระเบือ ยังมาแรงกับแกะแบบอ๋อพอใหม่แบบเพราะมันโบราณ อันนี้เทแล้ว เทแล้วเทแล้ว นี่มันแรกมันก็แห้ง นี่ กำลังก่อ กำลังก่อขึ้น พอขึ้นแปดสิบเซนนี่พอวัน ทางนี้นะพี่น้องแบบ ดินมันต่ำพยาดอนว่ะ
ทำมาทางนี้
มันต่ำแห้งขนาดมันเซาหนูก็ยังสูงความสูง
อันเด็ก
มันต่ำแต่ก็ห้ากับมีวิธีอยู่แล้วนะเอาเอา เซาดินบล็อก
แป้นก็แป้นก็ผ้าก็มีเท่านี้ค่ะเนาะบ่หายืม
เล็กพ่ออยู่บ่เล็ก ฮะ บ่พ่อบ่
เรื่องลายปอกมันเลย
เออ
มันมันเล็กแต่พอทางมา
เล็กนะบ่พ่อดอกสามสิบเซนนะพี่น้อง
เรื่องลายเอาเล็กปอกมัน
สี่สิบหัวจ้ะ ห้าสิบหัวจ้ะ กำลังอันนี้ใช้เล็กอยู่เนาะ
ลายกับเมื่อยลาย
แป้นก็ผ้าบ่หลายค่ะแป้นห้าบ่หลาย แป้นมีหน่อย เทไปมือแล้วนี่ก็กันนะ
เนาะพี่น้องตอนนี้ดีมกะ มาหอดเทือนที่เฮียพอยเนาะหลังจากที่เฮ็ดของกินแล้วก็เอาไปส่งเขาซึ่งน้องพอนะคะอัปเดตหัวให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิมาตอบคำถามพี่น้องเนาะที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนถามเข้ามาเนาะ ว่าสรุปแล้วนะน้องดีม เฮ็ดหัวแล้วสิสร้างเฮือนหอบ่สิสร้างเฮือนหอบ่ในนั้นในนี้เนาะ สิปลูกเฮือนใหม่บ่อีหยังประมาณนี้แหละพี่น้องหรือว่าสิเฮ็ดสวนเลี้ยงหยังปลูกหยัง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็คือเนาะที่หลายๆคนก็ฮู้ว่าเออดินซื้อดินตอนนั้นก็จุดประสงค์หลักๆคือในตอนนี้เนาะพี่น้องในความคิดตอนนี้ ก็คือแบบทำอิฐว่าสิเฮ็ดหานเพื่อง เพราะว่าก็เฮ็ดเป็นบ่อนเลี้ยงงัวเนาะเพราะว่าหานเพื่องในในมันก็แบบมันเสี่ยงต่อการเกิดไฟอัคคีไฟอิหยังประมาณนี้เพราะมันเฮือนทีๆกันนะพี่น้อง อีกอย่างงัวดินก็มีแต่ว่ามันก็บ่มีบ่อนผูกเนาะ บ่มีบ่อนผูกแล้วก็ ก็เลยทำอิฐว่าสิซื้อดินแบบยามเลี้ยงเฮาก็ไปผูกงัวในหัน บัดนี้ พอหลังจากที่ซื้อแล้วเนาะดิมก็มีความคิดว่าเออสิไปเฮ็ดหัวสิไปเฮ็ดหัวไว้เนาะทำอิฐน่ะไปถามลักไม้แกน ถามลักไม้แกนแล้วก็ ถามนะลักประมาณห้าสิบหกสิบบาทเจ็ดสิบก็มีพี่น้องเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละ ก็เลยว่า ถ้าซื้อลักไม้แกนก็มันมีดอกมีเพียงอันนี้ประมาณนี้พี่น้องลักไม้เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าลองไปถามเบิ่งลักดินลองเบิ่งดิมก็ไปถามเนาะ ลักดินทำอิฐว่าสิเอาสองเมตรบัดนี้ หลังจากแล้วพอดีไปแล้วเขาจะว่ามีแต่เมตรห้าสิบแล้วก็สองเมตรสิบแล้วก็สองเมตรห้าสิบก็เลยเอาสองเมตรสิบเซนเนาะพี่น้องสองเมตรสองเมตรสิบนะ ก็เลยเอาก็เลยว่าเออตกลงว่าเฮ็ดมาเว้ากับซุมพ่อซุมแม่ว่า ถ้าสั่นก็เฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวเลยบ่ต้องเฮ็ดหลายเทื่อเนาะเฮ็ดแบบถาวรเลยนะ แต่ว่ามันก็ใส่งบหลายเติบอยู่เนาะมันก็อิหยังก็มันก็แพงอยู่ เลยว่าตัดสินใจว่าเออดีเป็นคนแบบนี้พี่น้องถ้าตัดสินใจเฮ็ดแล้วเออ ก็สิเฮ็ดให้มันเต็มที่เลย แล้วอิหยังประมาณนี้ล่ะ เลยว่าสรุปแล้วเฮ็ดหัวถ้าอินดื่มก่อนว่าเฮ็ดหัวแล้วก็สิเจาะสางเฮ็ดเถียงนาแบบ เฮ็ดเถียงนาเป็นบ่อนแบบเวลาอัน ยามอันนี้ไอ้นอนตัดคงตัดคลิปอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่พุ่นอิหยังประมาณนี้นะในความคิดแล้วปลูกหันปลูกนี้เลี้ยงหันเลี้ยงนี้นะในความคิดนะ ที่ว่าสิเฮ็ดนะ เลยพ่อก็ให้ไปสั่งไปสั่งไอ้นั่นเครื่องอุปกรณ์มาคือดีมเห็นและสั่งเสาสั่งหันสั่งนี้มาเนาะแต่พอตอนนี้มีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าน้องดีมเซ็ตอันสรุปแล้วเสียเทือนฮอบ่ก็คือตอนนี้นะยังบ่ทันละมีแผนอีหยังเนาะพี่น้องณตอนนี้นะยังบ่ทันละมีแผนว่าเฮ็ดเฮือนสิปลูกเฮือนปลูกซ่านเนาะพี่น้องอนาคตก็ยังบ่ฮู้เนาะถ้าบ่มีบ่อนอยู่บ่อนอื่นหรือว่าอีหยังเนาะดีมก็สิไปอยู่ในหันเลยพี่น้องสมมุติว่าออกเฮือนออกซ่านเนาะแยกเฮือนแยกซ่านไปเพราะว่าดีมเป็นลูกกกเนาะลูกคนแรกเฮือนซ่านก็เป็นของน้องของนุ่งไปอีกอย่างดินในนี่ดินในนี้มันก็มันเจาะนะพี่น้องมันปลูกเฮือนบ่ได้เฮาก็อาจสิยับย้ายใส่สวยออกไปอยู่พุ่นในอนาคตนะพี่น้องตอนนี้นะยังเป็นอนาคตอันยังเป็นสวนอยู่เนาะอนาคตก็บ่ฮู้บ่แน่ใจถ้าเฮาบ่มีบ่อนอยู่เฮาก็สิออกไปอยู่พุ่นแบบถ้าให้เขาเจ้าออกไปอยู่หลายๆมันก็เป็นมันก็สิเป็นมีหมู่มีคู่หลายเนาะพี่น้องการนี้แหละมาตอบคำถามพี่น้องเนาะมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาเนาะอนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนพี่น้องถ้าเฮาบ่มีบ่อนอยู่ดินตอนนั้นมันก็ไกลทำทางมันก็เหมาะอยู่เนาะสมมุติว่ามีคนออกไปอยู่หลายๆแล้วมันก็เป็นมวลหมู่กันพี่น้องนี่เนาะก็มาตอบคำถามพี่น้อง เอฟ ซี ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาเนาะคอยกดไลค์กดแชร์บ่ค่ะโฆษณาคอยติดตามกำลังใจให้ดีมตลอดมาจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่คอยเคียงข้างคอยให้คำแนะนำเนาะคอยเป็นกำลังใจเนาะถามว่ามีทุกคนก็บ่มีดีมในมื้อนี้ดีมก็ถามว่ามีทุกคนก็จักสิเฮ็ดคลิปให้ไว้เบิ่งเฮ็ดไปก็มีแต่ไว้เก็บความเบิ่งเป็นความทรงจำเนาะหลายปีผ่านไปเฮามาเบิ่งก็เออตอนนี้เป็นแนวนี้เนาะที่ว่าดีมถ่ายคลิปอัปเดตหัวแต่ละมื้อเพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่าแต่ละมื้อเออบางคนก็จะถามว่าฮอดใช่แล้วฮอดใช่แล้วนะพี่น้องก็อย่าพาเบื่อกันเด้อ <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายเด้อทุกคนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย